มาค่ะ ขั้นตอนการลอกเราก็ลอกธรรมดา ลอกขึ้นธรรมดานะคะ อีกสักครู่คงจะได้เจอกับโฉมหน้าใหม่อ้อ โอเค ตึ๊ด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  ก็ให้ย้อนขึ้นนะคะ ค่อยๆ ให้ดูใกล้ ตึ๊ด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  เขาให้เราต้องลอกวิธีการลอกจริงๆ ก็ย้อนขึ้น อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ชึ้ง ขอดูหน่อยสิ ว้าว มีคราบนิดหน่อยร่องรอยนะคะ ก็ เดี๋ยวสักพักจะ ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้า LUMINESCE นะคะ พอล้างหน้าเสร็จปั๊บก็จะมา ดูอีกครั้งหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงมั่ง แล้วเราจะทำภาพ before after อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการที่จะดูว่า ภาพ before after ของมาร์กหน้ากากเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ก็จะ มีร่องรอยนิดนึง แล้วก็จะล้างหน้า อันนี้คือ ร่องรอย เมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็ มาดูที่ ถุงใต้ตาดูสิ โอเค ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้า แล้วค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ